มีผลทันที FIVB สั่งลงโทษแบน ลูกยางสาวโปแลนด์ ห้ามยุ่งเกี่ยวเกมวอลเลย์บอล กลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ประกาศผ่านเว็บไซต์เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าคามิลาวิคอฟสกานักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์จะถูกลงโทษแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการลูกยางยาวถึง 8 เดือน โดยนักตบลูกยางสาววัย 33 ปีโดนสุ่มตรวจนอกการแข่งขัน เมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 2024 ซึ่งผลออกมาเป็นบวกหลังถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นต้องห้ามแคนรีโนน ซึ่งจากคำตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาได้ชี้ว่าเป็นการละเมิดกฎข้อบังคับ 2.2 ทางการแพทย์และต่อต้านการใช้สารกระตุ้นของ FIVB ทำให้ถูกสั่งแบน 8 เดือน โดยมีผลตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2025 พร้อมกันนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้ออกมายืนยันว่าจะปกป้องนักกีฬาที่บริสุทธิ์และรักษาแนวทางที่ไม่ยอมรับการใช้สารกระตุ้นในกีฬาวอลเลย์บอลอย่างเด็ดขาดสำหรับคามิลาวิคอฟสกาลงเล่นในตำแหน่งบอลเร็วให้กับทีมชาติโปแลนด์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชาติลีกปี 2023 และการแข่งขันโอลิมปิกเมื่อปี 2024 อย่างไรก็ตามหลังมีปัญหาเรื่องสารกระตุ้นเธอก็ไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดลุยศึกเนชั่นลีก 2025 ตารางคะแนนวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์แรก จบสัปดาห์แรก เปิดเงินรางวัลวอลเลย์บอลหญิงไทยในศึกเนชั่นลีก 2025 อันดับพุ่งทันที FIVB ประกาศอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงไทย หลังจบสัปดาห์แรก โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ 2 ของทีมลูกยางสาวไทย